สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Rebirth นะครับผม วันนี้จะมาทำไกด์สายได้เรียกว่าเป็นสาย Hunter สายสุดท้ายแล้วแหละ นั่นก็คือสาย balance นั่นเองนะครับวันนี้คนขอถามมาเยอะ อันนี้หมีก็ได้ไปถามข้อมูลจากเพื่อนๆหมีในเซฟเนาะ ก็ตอนแรกว่าจะให้เครดิตเขาแต่เขาบอกไม่ต้องบอกชื่อครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็โอเคครับ ถือว่าเป็นคนดีสีสังคมที่ช่วย Ragnarok Rebirth นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนว่าสาย balance คืออะไรนะครับ แต่ตัวหมีก็ยังไม่สามารถเล่นได้แต่เต็มที่นะ คือสาย balance มันจะต้องมีในส่วนลงทุนเยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่เท่าที่หมีดูตอนนี้จะเป็นสาย skill สาย speed ล้วน ยังไงยังไงก็สู้สาย balance ไม่ได้ เพราะว่าเกมนี้มันอ้างอิงมาจาก ROX ครับ คือมันไม่สามารถทำค่า status แบบ ทำด้านหนึ่งสุดอะมันบวกน้อย ไปทำหลาย ๆ ค่ามันบวกเยอะกว่าจริงๆ มันก็เลยเป็นที่มาของสาย balance ที่สามารถที่ skill ค่อนข้างไว แล้วก็เป็นในส่วนการยิงเร็วด้วย จะเป็นยังไงใช่ไหมครับ เริ่มมาเดี๋ยวบอกก่อนมันแตกต่างกันยังไงนะ สาย balance ก็คือสายที่เรายิงไวด้วยก็คือ attack speed ประมาณ 3,000 นะครับ cri 3,000 แล้วก็ P defense bypass 3,000 แล้วก็ attack เอาประมาณ 10,000ก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะไป 12,000 13,000 เลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดไม่ใส่ Metailer ไปทำค่า P damage modifier นะครับ ก็ไปทำ attack ยาว สำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น 10 เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ 10 บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ 12 บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ 30 วันกับ 90 วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาท เหลือ 285 บาท แล้วก็ GVIP เหลือ 540 บาท เหลือ 320 บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับเลยก็ได้ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติหมีถอดประดับฟ้าไปแล้วก็จริงใช่ไหมแต่ว่าพอเรามาใช้จริงๆก็ cooldown 10 วิเองนะครับนกเนาะ cooldown นกอยู่ที่10 วินะครับปกติถ้าใส่ประดับฟ้าจะเหลือ8นะ double ก็เหลือแค่ประมาณ7ไป6แค่นั้นเองครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากแต่ว่ามันก็ทำให้ตัวเรายิงเร็วขึ้นเยอะนะครับ โอ้ดิ damage แสนประมาณ200,000เลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวหมีอยากลอง modifier มากเลยขอถอดไปหนึ่งดิคือเกมเนี้ยหมีอยากวัด damage ให้จริงๆแต่คือมันมีปัญหาอะไรรู้ไหม ปัญหาจริงๆมันก็คืออะไรรู้ป่ะมันไม่มีหุ่นฟางให้ลองไงทีนี้มันไม่สามารถทำได้ครับ สมมติหมีไปตีบอสตัวหนึ่งอ้าว damage ตานี้เท่านี้เอาบอสตาย5นาทีพอมาตีอีกตาหนึ่งเอาสุลต่านมาตาย10นาที damage มันไม่เท่ากัน ตะกี้มันเท่าไหร่นะ195,000ใช่ป่ะ ฮะ4,000 เมเทเลอร์ขึ้นประมาณ4,000เดี๋ยวขออีกทีดิ โอ้ยทำไมอันนี้มันหายไป5,000ถูกแล้ว ประมาณ4,000 5,000แล้วใบหนึ่งเดี๋ยวขออยากลองครับอยากลอง ของ เอ๊ะ กระต่ายฮะทำไมมัน195,000วะ ตรงสงสัยมันจะมีแกว่งนิดนึงอ่ะแกว่งประมาณ5,000นะ โอ้ยอันนี้ไม่ติดคีย์ครับ อันนี้ไม่ติดคีย์เดี๋ยวขอลองนะอยากลองมานานแล้ว ประมาณนี้แหละ190,000 5,000นะครับผมขายปลาได้อู้ดีใจจังเลยขายปลา อ่ะแต่ถ้าเกิดหมีใส่ใช่ไหมจะขึ้นไปเท่าไหร่ เหมือน damage ไม่เพิ่มเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ไม่ติดคีโอ้ตายแล้ว ปูป้าไม่ติดคีโคตรเขินเลยค่าคี3,000มีไว้ทำไมวะเนี่ย มีก็เหมือนไม่มีนะครับ โอ้ย240,000โอ้โห ใบหนึ่งมันขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยมันแกว่งมันแกว่ง 2-3 หมื่นตะกี้มันไป240,000เลยนะ เนี่ยมันขึ้นประมาณ5-6-7 พันน่ะ อ่ะเดี๋ยวขอลองมดก่อนต่อไปเป็นมด เนี่ยแหกหาย600เลยนะครับ ชึบ หายไปประมาณ 5-6 พันแต่ว่า P damage modifier หมีไม่เคยลดเกินต่ำกว่า190,000นะ ขนาดมด attack บวกเยอะกว่าด้วยนะครับเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ย P damage modifier แรงกว่าแน่นอนถ้าอย่างนี้นะเห็นเลยยิ่งถ้าเกิดสมมุติเราไปตีกับพวก monster ที่มันมี defense เยอะๆนะมันจะเห็นผลมากเลยไปตีในปี balance นี่รู้เรื่องเลยเนี่ย ชัดเจนเลยเนี่ยนี่ขนาดการมด attack 600นะครับเพราะนั้น P damage modifier บวกเยอะกว่าแน่นอนแต่คือ เดี๋ยวเอาไว้นี่ดีกว่า เดี๋ยวสักวันมันน่าจะมีหุ่นไล่กาค่อยไปลองแบบนั้นดีกว่า แต่ว่ามีดูสุพีดาเบลโบลิเฟอร์บวกเยอะกว่านะ ถึงจะบวก 450 ก็บวกเยอะกว่า 600 อ่ะ เพราะอย่างที่หมีเคยบอกไง attack แม่งติดนู่นติดนี่ ติด defense ติดอะไร อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องสำหรับสาย balance ก่อนแล้วกันนะครับ สาย balance ว่าเราควรจะต้องทำยังไงใช่ไหมครับ สาย balance ข้อดีเลยก็คือมันที่แรงสุดคือน่าจะเป็นในส่วน skill นกจิกนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวแน่เลยเป็นการวิจัยด้วยนะครับ ถ้านกจิกจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ท่า อันนี้จิกอัตโนมัติเลยเห็นไหมจะบวก AGI คูณ 28 เลยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนช็อคไฟฟ้า อันนี้ก็บวก AGI เยอะ ต่อไปก็เป็นในส่วน Steel Crow ก็บวก AGI เยอะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเอาค่า AGI เยอะๆเนี่ย มีแค่ทางเดียวคือการอัพ status ให้ได้ AGI 60 ถูกไหมครับ นี่ 1 แต่มีอัพแค่ 5 6 เองนะ เพราะว่าค่าคีย์หมีไม่พอ ต่อไปเป็นในส่วนการที่จะหา AGI จากไหนใช่ไหมครับ นี่การ์ด Requiem นะครับผม Requiem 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 นี่ Requiem 5 ดาวจะบวก AGI 60 ก็ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถทำค่าเจาะเกราะ 3,000 ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งการ์ดไข่ปลาเลย เอ้ย ไข่มดดิ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ค่า AGI 4 ใบก็คือ 240 เลยนะครับ มันจะทำให้นกจิกโคตรมหาปลายแรงเลย อันนี้คือที่มีถามสุลต่านมา แต่มันก็จะมีปัญหาคือสายฟรีสายเติมน้อยมันทำยากมากครับสายนี้ ยากยังไงใช่ไหมครับ ข้อแรกก็คือ status เนี่ยเดี๋ยวมีพูดทีละค่าเลยแล้วกัน อันดับแรกเนี่ย ถ้าเกิดจะเล่นสายนี้เอาแบบว่าแรงแบบทะลุโลกเลยใช่ไหม Attack ควรจะไปประมาณ 12,000 หรือ 13,000 ครับ แต่การจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย คือจะต้องไปตีบวกอาวุธซึ่งมันทำยากสำหรับสายฟรีนะ แต่ก็คืออันนี้หมีก็บอกไกด์ไว้ก่อนสำหรับคนมีงบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนความแตกต่างก่อนถ้าเกิดเรามาดูเดี๋ยวมีแปะให้ดูอันนี้ของเพื่อนหมีที่มีถามในเซฟนะครับ ก็คือบวก7เห็นไหม P Attack เขาจะไปถึง 20% ซึ่ง 20% เนี่ย Attack ขึ้นไม่ต่ำกว่าพันกว่าอยู่แล้ว 1 ต่อไปก็คืออะไรครับ ออฟพ่อค้าเห็นป่ะที่เลเวล15 strength เขาจะไปที่105เลย ซึ่งเยอะกว่าหมีเยอะมากประมาณเท่าหนึ่ง แล้วก็ Attack เนี่ยจะไปอยู่ที่ประมาณ 780 ซึ่งแน่นอนว่าถ้าของหมีเนี่ยเลเวล10เนี่ยมันก็ไปประมาณ 650 680นะครับ ซึ่งก็ต่างถูกป่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกก็คือถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะเล่นสายให้สุดจัดประหลัดบอกมีแค่ทางเดียวก็คือต้องตีบวกอาวุธให้ได้ประมาณบวก5บวก7 1 ต่อ 2 ก็คือทำออฟพ่อค้า3ออฟเนี่ยให้เลเวล10ถึง15 ถ้าทำตรงนี้ได้ก็ตีไปเลยครับ ก็ strength 15เลเวล15ออฟพ่อค้าใช่ไหมหรือว่า Attack ก็น่าจะประมาณ900เอาแบบเข้าใจง่ายก็ตีไป1,000ก็ได้อะออฟละ1,000ใช่ไหม3ออฟก็3,000ตีบวกอาวุธอีกได้ attack อีกประมาณ1,000กว่าก็4,000ถูกไหมถ้าเกิดเพื่อนๆทำตรงค่าตรงนี้ได้ attack เพื่อนๆก็จะไปประมาณ 13,000 14,000 อย่างสุลต่านที่มีเห็นเขาเล่นกันอะ ซึ่งพอเรา Attack เยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถทำได้และเก่งขึ้นก็คืออะไร เราจะสามารถเอา Attack จากการ์ดตรงนี้ออกได้เลยครับเห็นไหม เนี่ยเอาการ์ดแมนติสออกแล้วก็เป็นในส่วนมดออกได้เลยแอนเดย์ถูกไหมครับ เพราะว่า Attack เราเยอะอยู่แล้วไงเพราะว่าปัญหาจริงๆของการ Attack ต้อง10,000ขึ้นไปก็คือการรับเข้าปาร์ตี้ครับถ้าเพื่อนๆน้อยกว่า10,000เนี่ยคนรับเข้าปาร์ตี้ยากหมีก็เลยขออนุญาต ขั้นต่ำสุดคือ10,000แต่บางคนอาจจะไม่ใส่เมทัลเลอร์ก็ได้นะอาจจะไปใส่การ์ดมดแอนเดย์ไปเลยก็ได้ครับใส่การ์ดมดแอนเดย์บวก attack ไปเลยก็ได้แต่นี่มีทดลองให้ดูแล้วแต่ตะกี้หมีว่าเมทัลเลอร์แรงกว่าแล้วถ้าเกิดสมมติเราไปลองกับพวกในปีปลันเนี่ยไอ้พวก monster def เยอะๆเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่าไอ้ P Defense Modifier ที่มันตีเข้าไป damage เข้าเนื้อเลยอ่ะไม่ได้คิดค่า เกาะหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน damage จะแรงกว่าแต่คืออันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าจะทำจริงๆให้มันแรงจริงๆก็ ไม่ต้องเอาเมทัลเลอร์ก็ได้นะใส่เป็นการ์ดมดขาวก็ได้ แต่คืออย่างที่บอกหมีมองว่าเกมนี้สุดท้ายก็ต้องไปทำทุกค่าอยู่ดีหมีก็เลยทำไปเลยดีกว่า อ่ะก็คือสมีสรุปให้ฟังง่ายๆคือถ้าเกิดจะเล่นสายนี้เอาแบบว่าเทพจริง attack ต้องประมาณ 12,000 13,000 ก็คือต้องเป็นในส่วนการตีหัวอาวุธ 1 2 ก็คือต้องทำออกแมวพ่อค้าให้เสร็จก่อนพอทำเสร็จแล้วเห็นป่ะสมมติตอนนี้ attack 13,000มัน attack มันเกินหมื่นแบบสบายๆถูกไหม หมีก็อาจจะถอด แมนติสบ้างมดขาวออกบ้างเห็นป่ะว่าง3รูแล้วว่าง3รูนี้เอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ อันนี้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะ ไม่งั้นงงแน่นอน นี่เราก็ไปซื้อนี่เลยครับแน่แน่การ์ดไพ่ครับผมการ์ดมดนะครับเป็นมดตัวเมียไพ่ที่มันตัวผู้เป็นเจ้าชายว่าไม่รู้เว้ย ใครเห็น3ดาวบ้างไหมอ่ะเนี่ยครับนี่เห็นไหมว่าเจ้าการ์ดมดไพ่เนี่ยที่1ดาวมันจะบวกค่าจอเกาะอยู่ที่103อันที่3ดาว309ก็คือสรุปถ้า5ดาวก็จะกลายเป็นทั้งหมด515ถูกไหมครับ ก็เราก็ใส่การ์ดไพ่ครับทั้งหมด3ใบเลยก็บวก515อันนี้หมียกตัวอย่างแต่ว่าหมีทำไม่ได้หรอกอย่างน้อยหมีต้องไปตีบวกอาวุธให้บวก7ทำอ๋อพ่อค้าก็บอกแล้วว่าอันนี้มันคือ เป็น snipe ที่เก่งที่สุดแต่จริงแต่คือ มันก็ต้องลงทุนครับมันก็คือ snipe end game มาแหละเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าสมมุตินะอันนี้หมีได้ค่าจอเกาะจากการ์ดมดใช่ไหมครับ5ดาว3ใบก็คือ1,500ใช่ไหม พอเราได้จากอาวุธ1,500เสร็จสิ่งเกิดขึ้นก็คืออ้าวเราก็ นี่2ใบนี้ใส่เทลแมนเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ไข่ปลาอีกใบหนึ่งก็บวก500ถ้า Master Ring เพื่อนๆมีแค่ดาวเดียวก็ใส่ไข่ปลาไปเลยก็ได้ครับทำ5ดาว2ก็จะกลายเป็นค่าจอเกาะคือ2,500แล้วใช่ไหมจอเกาะ2,500ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรก็สมมุติ ตรงนี้มี2,500ใช่ไหมมีใส่การ์ดมดไปอีกใบหนึ่งก็คือ3,000ใช่ไหมเราเอาค่าจอเกาะ3,000ทำไงครับเราก็ถอดการ์ดมดออกให้หมดเลยครับเพราะว่าจอเกาะเรา3,000เราเพียงพอแล้วถูกไหม แล้วเราไปทำไงเราก็ไปใส่การ์ดเนี่ยครับนี่เจ้า Requiem 3ดาว แต่เพื่อนๆควรจะไปถึง5ดาวเลยเพราะว่ามันจะบวก AGI ถึง60นะครับแล้วจะบวกเยอะสุดอ้าวแล้วเพื่อนๆถามว่าเอามันคุ้มไหมมันก็ต้องคุ้มอยู่แล้วมันก็ต้องแรงกว่าอีกขั้นหนึ่งไปแล้วถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดสมมติหมีมาใส่การ์ดมดไข่มดอย่างเงี้ย4ใบมันก็ได้แค่ค่ามันก็ได้แค่ค่าเจาะเกราะใช่ไหมในขณะที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำค่า attack ไปจากการตีบวกกับการทำออพ่อค้าแบบสุดแล้ว เพื่อนๆก็ได้ค่าเจาะเกราะ จากการใส่อาวุธตรงนี้อยู่แล้วถูกไหมครับ จะ ใส่เจาะเกราะจากไอ้นั่นนะการมดไทยถูกไหมครับ เพราะนั้นเพื่อนๆก็เอามาใส่ถ้าเกิดสมมติอันนี้สมมตินะบวก ไข่มดอีกใบหนึ่งก็กลายเป็นเจาะ 3,000 ทีนี้ก็ไปใส่การ์ด Requiem หมดเลย3ใบ3ใบก็5ดาวก็60 AGI 60คูณ3ก็180แล้วถามว่าคุ้มไหมแน่นอนครับมันก็จะทำให้ skill ของ sniper แรงขึ้นแบบเวอร์ไปเลยเพราะว่า ถ้าหากินเราจริงๆ3ท่าของสาย balance มันก็คือท่าช็อคไฟฟ้าแรงสุดอยู่แล้ว แล้วก็ท่านี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใส่ประดับ fast แต่ว่าค่า fast ควรจะทำให้ ไอ้นี่ครับ นี่ ค่า fast เพื่อนๆควรจะมีสัก 1,600 แล้วก็เนี่ยครับ cooldown ลดลงสัก 50% ครับ นกมันจะเสียแค่10วิเห็นไหม แล้วเวลานกเสีย10วิเนี่ย มันจะมี buff ช็อตไฟฟ้าอยู่ นี่เห็นไหมครับเวลาใช้เอ้ากดตรงนี้ไม่ขึ้นนี่เอ้าไปตรงนี้ก็ได้ครับนี่ เห็นไหมเวลาเราใช้ช็อตไฟฟ้ามันจะบวกความเร็วในการยิงก็คือ attack speed อีก800อยู่8วิถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถลด cooldown 50% ได้แล้วก็ ค่า fast 1,600เนี่ยมันจะเหลือแค่10วิครับก็ เท่ากับว่าเราจะไม่ได้ buff แค่2วิเองเอาแค่นี้ก็พอ อย่างของหมีใช่ไหมครับก็ของหมีก็ attack speed เนี่ยเพื่อนๆต้องกด buff ก่อนแล้วค่อยดูนะเห็นไหม2,300ก็จะบวกกับ skill พอดีก็กลายเป็น 3,100 แค่นั้นเองครับจบแล้ว แต่บางคนอาจจะ attack speed 3,000 ตลอดเลยก็ได้ก็ไปทำเพิ่มแต่หมีขี้เกียจ <laughs> หมีเอาแค่นี้แหละ หมีดูแล้วมันยิงไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ3,000 กับ 3,800 อ่ะอันนี้แล้วแต่ความชอบเพื่อนๆแค่นี้ครับจบแล้ว อันนี้คือไกด์ sniper สาย balance ที่หมีว่าน่าจะแรงสุดแล้วก็ต่อไปในการเปลี่ยน sniper เนี่ยอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับต่อไป skill มันจะเป็นพวกนกจิกอยู่แล้วมันจะคิดจะค่า AGI เพราะนั้นตอนนี้เราสามารถทำค่าการ์ด Requiem รอได้เลยแต่อย่างที่บอกต้องทำเจาะให้ 3,000 นะครับไม่งั้นก็ ทำไม่ได้ยังมีของหมีอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทำไม่ได้ เพราะว่าเจาะหมียังไม่ถึงเลยเห็นไหมดู 2,700แต่จริงๆนี่หมีสามารถทำได้เลยนะถ้าเกิดสมมติหมีถอดการ์ดไอ้นี่ออกอ่ะไอ้อะไรนะครับ การ์ดอะไรนั่นอะไรนะเมทัลเลอร์ถ้าเกิดหมีถอดค่า damage โบลิเฟอร์ออกอะหมีทำได้เลยเนี่ยสมมุติใช่ป่ะถ้าเกิดหมีทำใช่ป่ะหมีถอดเมทัลเลอร์ออก2ใบแล้วหมีก็ไปใส่การ์ดไพ่2ใบ5ดาวก็บวกเจาะพันอีก1,000ใช่ไหม หมี2,700ก็กลายเป็น3,700เสร็จแล้วหมีก็ไปลดครับ หมีก็ไปลดการ์ดออกเห็นไหมก็สามารถ3,700หมีก็ถอดไข่ออกได้2ใบใช่ป่ะเอ้ยมันก็เหลือแค่2,700เลย นั่นแหละแล้วหมีก็ไปทำ Requiem แค่นี้ครับ ก็อันนี้ก็คือสรุปให้ฟังครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วถ้าจะทำสาย balance เนี่ยก็ต้องไปใส่ Requiem 4ใบแต่คือเราจะต้องไปทำค่าเจาะเกาะให้ได้ 3,000 จากอาวุธค่อนข้างยากอยู่ แล้วก็ได้จากเทลแมนอีก2นะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีมาเทอร์ลิง3ดาวขึ้นไปมีดาวเดียวก็ใส่เป็น ไข่ปลาไปเลยครับ ไข่ปลา5ดาวไข่ปลาถูกใบละ 15,000 เอง กดตีไปเรื่อยๆมีเอาซะหน่อยไหม ไหนๆก็บอกว่าถูกแล้ว โอ้แต่ว่าจะเก็บตังค์นะครับเนี่ยตอนนี้ <laughs> ในค่าเจาะเกาะมันไม่พออยู่ดีอะ มีอะไรขายได้บ้างครับเนี่ยชีวิต ขายแล้วมันขายไม่ออก ปลาปักเป้าไม่ได้ใช้ ขายล่วงหน้าครับคนมันจน อันนี้เป็นในส่วนเรื่องการ์ดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะทำนะอย่างน้อยถ้าจะเล่นสายนี้เอาแบบ OP เลยก็ต้องตีบวกอาวุธอะให้บวก5บวก7แล้วก็ทำออฟพ่อค้าให้10ถึง15แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าจะเล่นสายนี้แล้วแบบว่าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยงบน้อยก็มาเล่นตามหมีก็ได้เนี่ยใส่แบบนี้ไปก่อน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแรงเพิ่มอีกระดับหนึ่งให้นกจิกแบบ3 4 5แสนเลยมันก็ต้องไปใส่ Requiem ที่หมีเห็นน่ะ ถ้าใส่ Requiem 4ใบเนี่ยนกจิก4-5แสนเลยครับ แรงนะแรงนะแล้วนกจิกคือ skill ไฟฟ้าช็อตแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆยิงธรรมดานกจิกมันก็แรงเพราะว่ามันคิดจากค่า AGI เป็นหลักอยู่แล้วประมาณนี้นะครับ คือหมีมองว่าสายนี้คือสาย late game ครับเดี๋ยวต่อไปถ้าอันนี้พูดสมมุติว่าถ้าเกิดสิ้นเดือนนี้เขา up class ขึ้นมาเป็นคลาส3 skill sniper มันก็ส่วนใหญ่มันก็ต้องเป็นเกี่ยวกับการนกจิกบวก AGI อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรทำสายนี้รอไปเลยส่วนสาย skill มันจะเก่งแค่ตอน1 1 59เพราะมันไม่ต้องใส่ของเยอะอันนี้จริงแต่พอสุดท้ายแล้วพอมา60แล้วแล้วก็จะรอเปลี่ยน sniper ยังไงก็ต้องมาเล่นสายนี้กับทุกคนครับ เพราะว่าสุดท้ายเราก็ต้องพึ่งนกใช่ไหมล่ะความแรงของนกมันคือ AGI ถูกไหมครับ เนี่ยจริงๆหมีเล่นได้เลยนะอันนี้สมมุตินะถ้าเกิดหมีเอาแบบเอาง่ายๆหมีก็ถอดเบนเลอร์2ใบอะ แล้วหมีก็ไปทำอะไรครับไปซื้อการ์ดไพ่เลยไปใส่จอเกาะอีก2ใบใช่ป่ะ5ดาวอีก1,000อ่ะพอหมีได้อีก1,000ก็กลายเป็น 3,000หมีก็ลดเจาะ2ใบเห็นป่ะใส่ Requiem 2ใบทำ5ดาวจบแล้ว อันนี้ก็คือเก่งระดับหนึ่งแล้วครับแต่ว่าไม่เป็นไรคือหมีทำ Requiem ไอ้หมีทำไอ้นี่มาแล้วเมอร์เทเลอร์ เดี๋ยวหมีไปทำตีอาวุธเอาครับแล้วก็เอาแมนติสออก4ใบเอ้ยเอาแมนติสออก เอาแมนติสออก3ใบ แล้วก็ไปใส่การ์ดไพ่แค่นี้หมีก็จะได้ค่า P damage โบลิเฟอร์ด้วย แล้วก็ได้บวก AGI ของเจ้า Requiem ด้วยแค่นี้ก็พอแล้วครับ Status ถ้าเกิดเอาแบบคนที่หมีถามเนี่ยเขาบอกว่าของเขา strength 60 AGI 60 นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน DEX อย่างเดียวเลย luck ไม่ต้อง ถ้าเกิด การจะเล่นสายนี่อีกข้อหนึ่งก็คือเพื่อนๆก็ต้องมีของลุงด้วยนะมันบวก status เยอะ เป็นไปได้คือน่าจะหาประดับลุงครับ เป็น cri damage แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นคี แต่หมีไม่มีหมีก็ใส่แบบนี้ไป ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่ speed นะที่หมีเห็นเขาจะใส่เป็นประดับไอ้นี่ครับเจาะเกาะ แต่ของหมีเจาะเกาะหมีว่าหมีพอแล้วไงหมีใส่แค่ speed อันเดียวมันก็ได้แล้วไง2,300ใช่ปะบวก buff ก็800ก็พอแล้วหมีก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเยอะเพราะถ้าไปเปลี่ยนออฟแมวมันก็ต้องแบบไปเสียเงินอีกอะหมีก็ขี้เกียจก็เอาแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดจะเล่นสายนี้ธนูก็ไปเอาเป็น attack speed จะไม่ต้องเอา fast นะแต่หมีเคยเล่น skill มาก็เลยเป็น fast แต่ไม่เป็นไรนี่หมีก็ไม่เปลี่ยนนะเพราะว่า fast มันก็ใส่ไปมันก็บวก1,600พอดีมันก็ลด cooldown 50% พอดีก็โอเคครับประมาณนี้นะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมเป็น status ก็อย่างที่บอกครับถ้าเพื่อนๆสามารถทำค่าคี3,000ได้ใช่ไหมก็ไม่จำเป็นต้องไปอัพ ค่า luck แต่ของหมีทำไม่ถึงเลยต้องอัพนะครับก็ไปลงอย่างที่อย่างสายพี่คนนั้นเลย AGI 60 Strength 60 แล้วก็ DEX อย่างเดียวเอาค่า fast luck ไม่ต้องถ้าเกิดค่าคี3,000ต่อไปในส่วน skill หมีเล่นตามนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆแล้วแต่เลยนี่ ธนูก็เอาไว้แค่อย่างละหนึ่งก็พอครับเอาไว้ ยิงบอสชนะธาตุ skill ฝั่งซ้ายเต็มครับแล้วก็นกเต็มหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือสุดท้ายเราต้องไปใส่ Requiem 4ใบนกมันก็ต้องแรงโคตร ถ้าใส่ Requiem บวก AGI 64ใบ attack เพื่อนๆสัก 13,000 14,000 นกจิกตอนบอสเหลือเลือด 10% นี่ 4-5 แสนเลยนะแรงมาก มันก็จะเก่งกว่าสายอื่นไปเลยอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกคืองบประมาณของจะต้องใช้เยอะกว่านะใช้เยอะกว่าสาย attack speed pure แล้วก็ใช้เยอะมากกว่าสาย skill pure แต่อย่างที่บอกคืออันนี้มัน late game เรียบร้อยแล้วไงถูกปะ มันก็ควรจะต้องเป็นเช่นนี้นะครับ skill sniper ยังไม่เปิดเผยนะแต่คืออ้างอิงจาก Ragnarok ทุกเวอร์ชันคลาส3มันจะต้องเน้นนกจิกเป็นหลักอยู่แล้วครับถูกปะ เพราะว่าเราดูจากตรงนี้มันก็บอกอยู่แล้วว่า3 skill ของนกจิกมันเป็น AGI เพราะฉะนั้นหมีคาดการณ์ไว้ว่า skill ต่อไปที่นกจิกก็ต้องบวก AGI เป็นหลักอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสายนี้ควรจะทำตั้งแต่ตอนนี้เลยถ้าเกิดใครที่ยังเล่นต่อนะครับประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมไหมนี่หมีว่าหมีพูดละเอียดมากแล้วใช่ไหม เสียงแห้งเลยเนี่ย เหนื่อยครับวันนี้พากไป4เกมนะ แล้วแต่ละเกมนี่คือแบบโอ้ ปวดหัวครับบางเกมก็ลึกกว่า Ragnarok อีกนะที่หมีทำอะลึกลึกลึก ไม่มีอะไรนะทำแล้วกูเมมการมดดำทำมะเขืออะไรวะเนี่ย ไม่ได้เล่นวิสาดเมมเขาทำไมเนี่ย ไข่ปลา18,000มาสักหน่อยไหมครับ อ่ะโอเคครับผมก็เป็นการสรุป sniper สาย balance ซึ่งหมีบอกได้เลยว่าเก่งกว่าสาย speed pure แล้วก็เก่งกว่าสาย skill แน่นอนมันเหมือนแบบเอา2สายมารวมผสมกันก็เลยทำให้ออกมาได้2อย่างนะครับคือความแตกต่างของสาย skill pure ใช่ไหมก็สมมติกด skill นกจิกเนี่ยมันจะได้ประมาณ7วิ ซึ่งสาย balance ก็จะหักตรงนี้มาแต่ก็จะไม่เท่าสาย skill แต่ก็คือมันก็ไม่ต่างกันมากอะ10วิกับ7วิต่างกันเยอะหรอในขณะที่ว่า skill อาจจะช้าก็จริงแต่คือมันก็จะยิงเร็วไงเพราะ speed 3,000เหมือนกันถูกไหมครับประมาณนี้นะ อ๋อประมาณนี้ครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Ragnarok Rebirth หรืออยากให้ทำไกด์อะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเกมนี้หมีก็ยังเล่นเล่นเรื่อยๆนะไม่ได้หนีไปไหนก็พยายามทำของพยายามทำไกด์รอคลาส3นะประมาณนี้ถ้าเขามานะแล้วเจอกันนะครับ